กังวลอะไร
คือโชว์นี้คือผมไม่ได้ทำ fan meet มาประมาณสัก6 ปีแล้วครับ คือแฟนคลับก็แบบว่าบอกตลอดแต่ว่าคือยังคิดไม่ออกว่าจะทำยังไง
โอ้
อ่า
แต่อันนี้เหมือนโดนเป็นไฟต์บังคับแล้วว่าต้องทำแต่
เออ
อ่า
ว่าก็เพิ่งมาคิดออกไม่กี่วันที่แล้วครับซึ่งเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เราเล่นแล้วเรียบร้อย
อ่า แต่หลายคน
จริงๆพอมันห่าง
เตรียม
พูดถึง
หายมานานแล้วมันต้องเคาะสนิมยังไงบ้าง
อืม
ก็ต้องจัดโชว์ให้ดีๆ คือครั้งเนี้ยผมตั้งใจที่จะทำให้แบบ แฟนคลับอยู่ใกล้ชิดกันมากๆ
อ่า
คือเราจำกัดจำนวนที่ไม่ได้เยอะมาก เป็น feel แบบว่าสวนอะไรเงี้ยครับจัดที่โรงแรมสุโขทัยแล้วก็คือตั้งใจไว้ว่าอยากให้มันมีการ interact กันที่มันไม่ใช่เป็นกึ่งๆ แบบว่าโชว์จ๋าขนาดนั้นอะไรเงี้ยคืออยากไปร่วมสนุกกับแฟนคลับ
อ่า
และที่หลายคนพูดถึง
แล้วตอนนี้พี่เจมส์ซ้อมอะไรไปแล้วบ้างร้องเต้นอะไรครบหมดแล้วเหรอฮะ
ยังครับ
อ่ะ จะจัดแล้วนะ
ไม่
ฮะ
วันอาทิตย์
จะจัดแล้ว
วันอาทิตย์แล้ว
นี้แล้ว
นะวันอาทิตย์แล้วนะ
นะ
ครับก็พยายามอยู่หมายถึงว่า
อ๋อพยายามหาคิวไปซ้อม
<laughs> เปล่าครับ
ต่อด้วย
ไม่แต่เห็นว่า
พยายามทำให้ได้หรืออะไร
พยายามทำให้ทันครับ
อ๋อแต่เห็น
พยายาม
อ๋อ
ว่าบัตรหมดแบบภายในไม่ถึง5 นาที
เร็วมาก
อ่า
ใช่ใช่ครับ
บางคนไม่ทันด้วยอ่ะ
เออ
คือมันเป็น คือแฟนคลับผมอ่ะก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจัดเยอะไปก็ไม่มีใครไปอะไรเงี้ย
อ๋อโห
เราก็เลยจัดเล็กอะไรเงี้ย
กี่คน
จัดไป600คนครับ
โอ้โหอันนี้เล็กๆแล้ว
เล็กเหรอ
แต่หมดไวมากด้วยอ่ะ
ก็ ใช่แล้วก็เลยโดนแบบว่าเลยว่าทำไมจัดน้อยจังก็ตอนแรกก็บอกกันเองว่าเออแค่นี้ก็พอแล้วอะไรเงี้ย
เออ
พี่เจมส์ทำกลุ่มปิด
แต่ราคาบัตรเราเขาบอกว่าเราขายเอาสังคมมากเลยอ่ะ
อ๋อเป็นสั่งความแหละสังคม
เออเออ
คือเราก็ไม่ได้กล้าแบบว่าไปตั้งราคาสูงอะไรเงี้ยเพราะว่าบัตรทั้งหมดจริงๆผมก็ นำไปบริจาคไปแล้วครับหมายถึงว่ารายได้จากการขายบัตรเนี่ยก็
อืม
อืม
นำไปทำการกุศลก็ไปทำบุญ
เหมือนแฟนแฟน
เพิ่มรอบได้ไหมพี่เจมส์
ขายบัตรออนไลน์
เพิ่มรอบได้ไหมหรือว่าขายออนไลน์ไปด้วยให้คนดูออนไลน์ได้อะไรเงี้ย
ครับ อ๋อ ยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยครับ ผมเพิ่งคิดโชว์เสร็จไปเมื่อวานนี่เอง
เหมือน
อ่ะอย่างเมื่อกี้เจมบอกว่าอยากใกล้ชิดทำไมเราถึงอยากให้ต้องใกล้ชิดกันขนาดนั้นที่เราก็อยู่กับแฟนคลับมาตั้งนาน
แฟนแฟน
คือผมว่ามันเป็นบรรยากาศที่เรายังไม่เคยเจอกันแบบนี้มากกว่า คือโอเคเราเคยไปเจอกันตามงาน ไปเจอกันที่นู่นที่นี่อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันเป็นกึ่งๆที่แบบเราจะมาร่วมสนุกกันที่มันมีแสงสีเสียง มันมีแบบ sequence ที่เราอยากให้มันสนุกด้วยกันมันก็เลยออกมาเป็นรูปแบบนี้
อืม
เตรียมไปกี่เพลงอ่ะพี่เจมส์จะร้องเพลงกี่เพลงคะ
เรา spoil ได้เลยป่ะครับ
spoil ได้คร่าวๆ
แล้วผมเตรียมไป20ครับ
โอ้โหกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง20เพลงเนี่ย
อ๋อ
ร้องคนเดียวเหรอ
3 ชั่วโมง
คนเดียวเลยครับ
โหเก่งอ่ะ
2 ชั่วโมง
แล้วมีถ่ายรูป1 ต่อ 1อีก600คิว
เออ
ใช่ครับไม่อยากรูปหนึ่ง
benefit เขาก็บอกว่าดีมากเลยนะ
จริงปะเนี่ย
จริงไหมเนี่ยนานไหมเนี่ย
ครับ จริง
จริงเหรอ
ผมยังคิดไม่ออกเลยเดี๋ยวผมต้องเดี๋ยวผมเนี่ยผมเสร็จงานนี้เดี๋ยวผมไปคิดต่อแล้ว
นอกจากร้องเพลงเราเตรียมน้ำตาไหมเพราะมันต้องมีซีนซึ้งๆที่พูดความในใจ
เออ ซินดราม่า
เป็นหนึ่งอ่ะเป็นหนึ่ง
ก็ ก็พยายามเตรียมเขียนทุกอย่างไว้ที่เป็นทั้งความแบบสนุกเฮฮาแล้วก็เรียกว่าเป็นการรำลึกความหลังที่เราอยู่ด้วยกันมาแบบเป็น10 ปีแล้วอะไรเงี้ยในวงการ
อ่า
แขกล่ะพี่เจมส์มีแขกรับ
บันเทิง
มีเกสไหมเออ
เชิญไหมมี guest ไหมในงาน
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีครับ
พี่จะมีเซอร์ไพรส์ไหม
คนเดียวโซโล่เดียวๆเลยเหรอ
โซโล่เดียว
2-3 ชั่วโมงนี่ไหวไหมเจมส์โมคนเดียวเนี่ย
สโลจริงเลย
ไม่รู้เหมือนกันครับ ยังไม่เคยลองแต่ว่าเดี๋ยวลองดูครับ
โอ
แขกรับเชิญ้ไม่มีสักคนเลย
ไม่มี
เพื่อนมาเซอร์ไพรส์
เพื่อนเพื่อนไม่รู้ครับ
พี่เจมา
<laughs> งานเรามีเนาะ
ครับ
เราจัดเอาสังคม
งานเรามีไหม
โอเคโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะไปชวนลองเดี๋ยวลองชวนดู
เออเซอร์ไพรส์ซะหน่อย
ว่าเขาไปไหม
คิวก็จะว่างไปเนี่ย
เรา จะมีเวลาพักบ้าง
เนี่ยเดี๋ยววันอาทิตย์นี่แหละครับแต่เดี๋ยวลองชวนดูว่าวันอาทิตย์ว่างไห
เออ เรารันคนเดียวมันจะไม่ไหวเอานะ
ลองดูครับมันเป็น
คือคิดเองทำเองหมด
ใช่ใช่คือผมว่ามันเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแหละที่คือความตั้งใจคืออยากให้ดูใกล้ชิดกับแบบว่า
แต่บัตร
แฟนๆที่แบบเขาตั้งใจซื้อบัตรมาอะไรเงี้ยแบบคือแล้วก็
อ่า
อ๋อ
เลยอยากไม่ได้มีแบบว่ามี คืออยากให้ใช้เวลาด้วยกันเต็มที่มากกว่าเรียกว่า
อ๋อ
เพราะว่าถ้าจัดครั้งนี้แล้วอีกกี่ปี
ก็ไม่รู้
4 5 6 ปี
ปีอีกไหม
10 ปีจัดอีกรอบหนึ่ง
ก็ถ้าเกิดว่าคนอยากดูก็เดี๋ยวจัดเรื่อยๆได้
อ่า
ได้
ไหลๆไป
แต่ขายบัตรเอาสังคมไม่ต้องแล้วนะ
ครับ เดี๋ยวรอบหน้า
อ่ะ
รอบหน้า
อ่ะละวาเลนไทน์
แอบควรถามทริปญี่ปุ่นนิดนึงค่ะ
ทริปญี่ปุ่นค่ะพี่เจมส์
ฉลองวาเลนไทน์
หลายคนแซวเพื่อนแซวแหละเห็นเพื่อนแซวเยอะค่ะ
ครับ
อืม
เป็น
ถ้าถามสวีทไหมเอ่ยคะ
ทริปอ๋อมันตรงวาเลนไทน์พอดีมั้งครับอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็เลยแบบว่าเออลง celebrate นิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ่
เห็นเพื่อนก็เข้าไป
เป็นช
า
แซุวยาวเลยคะ
ดสกีคู่ ใช่ไหมชุดสกี่คู่สีชมพู
เออเราใส่เองไม่มีใครใส่ด้วยเลยเจมส์ถามว่าใช่ไหม <laughs> ใช่
ใช่ใช่ครับใช่
เออแล้วคือมี moment อะไรแบบอย่างเช่นเป็นวะเป็นของให้หรืออะไร moment พิเศษ
ปีนี้ไม่ได้มีอะไรให้เลยครับ
อ่า
อ๋อ
แบบว่าไม่ได้มีของ <laughs> ไม่ได้มีอะไรให้เลย
อ๋อ
คือไปทริปสกีนี่เป็นทริป ที่สองของปีนี้แล้วมั้งครับ
อ่า
เออ
แต่ว่าคือรอบแรกก็ไปสั้นๆแล้วก็รอบนี้ก็ไปอีกระยะเวลาหนึ่งอะไรเงี้ย
หลายคนลุ้นอยู่ว่าจะมีเซอร์ไพรส์ไปขอแต่งอะไรแถวนั้นไหมอะไรเงี้ย
เออก็ เออ
ยังไม่มีครับ
เพราะว่าพี่บอยเขาก็ยกให้เราเป็นคู่ที่แบบว่าน่าจะมาแ
กดดันไหม
เออ
ซงหน้าพี่ๆหมดทุกคน
แซงทุก
เออ
อ๋อนี่
คู่
น่าจะ
เขายกให้ผมเรียบร้อยแล้วเหรอ
เขาโบยให้ทุกคนเขาโบยให้ทุกคนเลย
เขาเยอะแต่ว่า
เออเขาโบยทุกคนเออเขาบอกว่าคู่เจมส์น่าจะพร้อมสุด
ยกเว้นคู่ตัวเอง อืม
พร้อมสุดเลยเหรอครับ
เกมพร้อมไหมเกมพร้อม
เออ
ก็ยังไม่พร้อมหรือ
ไหม
ครับ
ว่าไง
เออพี่เกสกับพี่บอยเขายกให้เธอว่าพร้อมสุดแล้วอ่ะ
ถ้าพี่เจมส์พูดถึงความพร้อมนะวันนี้ในเรื่องอนาคต
คือ ตอนนี้ใช่ไหมพี่เป๊กตัดไปมีลูกแล้ว
เออเออ
คลอด มีพี่เกตตัดไป
อ่า
โอ้ทำไมยัง
เออ
เขาอาจจะแซงก็ได้
ไม่มีเยื่อไม่มีใย
เขาจะแซงเธอ
เลยเหรอ
เขาอาจจะเซอร์ไพรส์เลยก็ได้
ก็ได้นะ
ผมก็ไม่แน่ใจคือช่วงนี้ผมพี่ชายคนนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ผมเหมือนกัน
อ๋
โอ้
อันนี้จะต้องไปสืบก่อน
อ ว่าเป็นยังไง
แล้วเดี๋ยวมาตอบ
แต่ว่าตัดทิ้งไม่แน่นอน
แล้วเราตัดก่อนก็ได้ครับตัดก่อนเสร็จ
อ่า
อืม
ปุ๊บก็มี
อเล็กอ่ะ
อะไรเล็ก
พี่บอย
อเล็กกับพี่โอ
โบ
โอ้
เออ
แล้วก็มีพี่บอย
ฮะ
เฟ
แล้วว่าใครในแก๊งเรา
โอเค
ผมว่าพี่รวมผมด้วยผม
เรา
เออ
โบมา
เริ่มนับแล้วเริ่มนับแล้ว
สามคู่เนี้ยอะใครมาใครไปก่อน
ใคร ใครมีเปอร์เซ็นต์ความหวาน
ผมว่าคนที่โบ้ยผมน่าจะไปก่อน
โอ้ยเหมือนอเล็กเลยอเล็กก็บอกพี่บอย
ทำไม เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าด้วยแบบว่าวัยวุฒิเขาด้วย
<laughs> วัยวุฒิคุณวุฒิ
วัยวุฒิคุณวุฒิ
ความพร้อม
ความพร้อม
เออ
แล้วเรื่องหลังเขาก็เริ่มไปแบบทำธุรกิจเลย
นี่นั่นไงนี่แหละนี่แหละ
ผมว่ามันก็มีโอกาส
เออ
สูงเพราะว่าดูเขาแบบตั้งใจสร้างเนื้อสร้างตัวมากช่วงนี้
อันนี้เราคุยกับอเล็กมาก่อนไหมเพราะอเล็กก็บอกว่าพี่บอยต้องไปก่อนเออ
จริงปะ ไม่ได้คุยแล้ว
เหรอ
ครับพี่
มันเห็นแววหรือแบบวิแววหรือเห็นท่าทาง
คือถ้าเกิดว่าเราเห็นจากแบบว่าภาพแบบคนนอกอะคือดูเขาพร้อมดูเขาแบบสร้างเนื้อสร้างตัวอะไรเงี้ย
นั่นไงนั่นไง
แล้วพอเขาบอกว่าคู่เราพร้อมอ่ะเขาบอกถ้าคู่เราพร้อมมาเรารู้สึกไง
แสดงว่ามันต้องมี something ตอนนี้ผมก็กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่ แต่ไม่รู้ว่าสร้างเสร็จเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
อ่ะ เอายังไม่มีโครงการเหรอ
เพิ่งวางเสาเอกไปรอแป๊บหนึ่ง
ครับผมว่า
เอา fan meeting ก่อนตอนนี้
ใช่ เพราะว่า
เอาแบบเอา fan meeting วันอาทิตย์นี้ให้รอดก่อน
เออ
อ่
อ่
ใช่ไหม
า meeting วันอาทิตย์นี้
ช่วยอวยพรให้ผมด้วยครับ
อ่า
อ๋อ
อ่ารับ
ฟัง
จะพยายาม
ลื่น
อยู่แล้วฟังอยู่แล้ว
ชวนพี่ไปดูไหมชวนพี่ไปดูไหม
โอ๊ยเดี๋ยว
ฮะ
ชวนไหม
ฮะ
ชวน
ส่วนตัวไหม
ชวนไปดูกันไหมครับ
<laughs> โอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตอินเสิร์ต
อ่ะพี่เจม